ขับรถเข้าด่านตรวจรู้ไหมครับว่าท่อจะต้องเสียงดังไม่เกินกี่เดซิเบล เอ ถึงจะไม่โดนค่าปรับ เรื่องนี้นะครับกรมการขนส่งมีการประกาศไว้ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แล้ว เป็นเรื่องของการกำหนดค่าวัดระดับเสียงของท่อ รวมถึงวิธีการในการตรวจวัดระดับเสียงด้วย โดยมีการกำหนดหลักเกณฑ์ไว้ว่ารถที่มีการจดทะเบียนก่อนวันที่ หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จะต้องมีการตรวจวัดออกมาแล้ว จะต้องไม่เกิน เก้าสิบห้า เดซิเบล เอ ถึงจะไม่มีความผิด และถ้ารถที่จดทะเบียนตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นต้นไป ค่าที่วัดออกมาจะต้องไม่เกิน เก้าสิบ เดซิเบล เอ และนอกจากนี้นะครับ ตามประกาศเนี่ยมีการกำหนดหลักเกณฑ์วิธีการในการตรวจค่าวัดเสียงของท่อรถจักรยานยนต์ไว้ด้วย ซึ่งในการตรวจวัดค่าเสียงของท่อรถจักรยานยนต์ว่าเกินกว่าที่กฎหมายกำหนดหรือเปล่า ตำรวจจะใช้หลักเกณฑ์ด้วยการฟังไม่ได้ จะอ้างว่ามีความชำนาญมากในการฟังเนี่ยแบบนี้ก็ไม่ได้ เพราะกฎหมายมีการกำหนดว่าการตรวจวัดค่าเสียงจะต้องใช้อุปกรณ์ในการตรวจวัด หรือที่เรียกว่า ไอ อี ซี ในการตรวจวัดหรือใช้อุปกรณ์เทียบเท่าเท่านั้น